เรื่องราวนะครับสืบเนื่องมาจากลูกกุลี่ลุงพรมโทกปูดนางไม้ยอกไม่กล้าจะอยู่ก็เลยออกบ้านหลังจากนั้นยางลุงพรมก็วางลง จนว่ามีหญิงสาวนางนึงเป็นแม่ไม้นะครับแม่ไม้ลูกติดได้แคว้นโยโย่ก็แคว้นทิ้งนะครับก็เลยเป็นแม่ไม้สาวคนนี้ชื่อว่าสาวจิน มีลูกสาวชื่อว่าสาวจอยก็ไปข้อยางลุงพรมตัด ลุงพรมก็บอกแล้วนะครับว่าอีสาวเออป่ายางกูในอ้าวนั่นนั้นข้าวประโยไม่ค่อยได้ พอทำอะไรพิษกิจ พี่ปานางใหม่จะซ้ำแดงให้เห็นถ้าว่ามึงจะไปตัดกับมึงต้องปรับลึกตัวให้ดีเอาตับล่วงนู้ พูดพี่นางใหม่จำปานั้นว่าปิตักรักษาดูแลอยู่ที่นั่น ถ้าใครจะกล้าไปกรีดยางใครกล้าไปตัดยางในอาวันต้องบอกต้องกล่าว ถ้ามึงคิดว่ามึงจะประโยชน์ได้มึงไม่พิษอะไรก็ประโยชน์แล้วกูให้ตัดแบ่งครึ่งกันนะเดี๋ยวกูก็ไปช่วยทางหรือว่าจ้างคนไปตั้งแท้ไม้แต่ว่ามันหรอก สาวจินก็ตกลงลุงพลมก็พาไปส่ง พอถึงไปเตน้ำก็บอกที่หนึ่งลาวว่าอย่าลืมบอกเจ้าเตเจ้าทางนะในจีเนอร์สาวจินก็พ่อกำกะ กราบมอนกาดเจ้าเตเรียบร้อยเลยอ้างถึงปูดพี่นางหมายจำปานั้นได้เรียบร้อยไหม หลังจากนั้นก็เบิกยางกรีดยาง เลยไปฮิตนึงก็เป็นน้ำก้องลุงพัน ก็ลูกลุงพันไอ้พ้นอะไรโยตัดโยนั่นก็ไม่ใช่ว่านายกลัวอะไร ถึงตาควายตานอกก่อนจะถึงไปต้นลุงพลมมันก็มียอมน้ำยอมนึ่งกลุ่มนึ่งมากัน ไปโยเป็นครอบครัวกันยังไปโยคนเดียวกันยัง ยุคสมัยนั้นอย่างทำเพน ก็กว่าจะเซ็ตกระเตียงวันโกลยทุกวันนะครับนะทุกวัน ก็หนึ่งในกลุ่มนั้นก็มีเจอว่า สำราญ บ่าวสำราญอยู่ในกลุ่มนั้นครับ ยังเมียแล้วแต่ว่าก็อยู่ล้อแหละซึ่งเมียน่ะลูกอ่อนอยู่บ้าน ซึ่งสำราญนั่นก้าวไปทำสวนตัดยางคือยางนี่ก็เป็นยางเองแล้วครับนะก็งพอสำราญก้าวไปจองวันนี้อาวันก็เป็นของมันมันก้าวไปตัด แต่ว่าในกลุ่มของมันนี่ก็มีชายชายไล่ก้นช่วยกันตั้มช่วยกันใช้ช่วยกันหมุนก็เซ็ตเร็ว แต่ไงสำราญนั้นเห็นว่าไอ้สาวจินเนียนเป็นแม่ไม้เลยก็อยู่ดีมากันก็เลยก็เกียบเกียบเกียงเกียง ไอ้สำราญจีไปสาวจินนี่ ก็จีไปสาวจินนี่ก็พอเซ็ตอย่างกองเองเลยกับแคบมาช่วยหมุนปีเส้นช่วยจัดการเลย ซึ่งสาวจินก็พอว่าไอ้สำราญมาช่วยกับทุกออกทุกใจพอดีตนเองเป็นไม้โยกัน หลังจากติดกลุกกลิ้งกันอยู่นานเป็นเดือนแล้วแหละไอ้ซ้ำรานก็ บอกความต้องการความประสงค์ สาวจินก็เป็นมาโยนานก็เลยตกลงปลงใจนะครับแต่ว่านั่นแหละเป็นการหลักลอบ นัดกันไปมีอะไรกันที่ตาน้ำ เป็นเตรกรมรื่นอยู่เลย ทั้งสองคนกันนัดกันไปคุยกันที่นั่นสาวจินหลังจากที่ไปมีอะไรกับบ่าวซ้ำรานเลยวะ รอบมันกับมันกับฟันควันว่ามีหญิงสาวในจุดข้าวมาเยี่ยมเยือนพูดคุยว่าลูกผู้หญิงนั้น อย่าทำอะไรเกิดความเสียหาย อยู่ให้มีศักดิ์ศรี ถ้าว่าทำอะไรผิดลงแล้วก็ให้สำนึกจ้ะ นั่นคือหญิงสาวที่เล่าในความขวัญนะครับสาวจินก็ ในความขวัญนั้นสาวจินก็ควังนั้นนะครับนะควังหนึ่งหลังจากที่คุยกันเสร็จสตรีในจุดข้าวถึงไม่รู้ว่าใครมากันเลยแต่สาวจินก็ไม่รู้จักก็หันมายิ้มแล้วก็เดินจากไป หลังจากลับๆตื่นๆสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ตบทวนความขวัญ ก็สาวจินว่าเอ๊ะเป็นอะไรรักตี้เนี่ยถือว่าเป็นความขวัญก็ ถือว่าความฝันนะครับนะเพราะว่าคนเรามาขวัญกันได้รับโรงเรียนรับมาขวัญมากแต่บางคนว่านะ ก็ผ่านไปลาวันหนึ่งลาวสองวันลาวสามวันลาว ไอ้บ่าวทำร้านก็มาช่วยอยู่ปานนั้นแหละ ก็มีอยู่วันหนึ่งลาวนัดกันลาวนะครับนะนัดกันไปเตะเดิมตรงนั้นเลยลาวคุยกันอะไรกันก็มีอะไรกันลาวเสร็จจากภารกิจที่ดำเนินการนั่นก็ต่างคนก็ต่างรับแยกย้ายกันไป บ่าวทำร้านลบไปที่น้ำมันก็อยู่ในนอกเขตของอ่าวทับหลวง ถึงกับสาวจินนี่ก็อยู่ไปยังลุงปล้มกันในตรงนั้นในในเทมันเดียวแหละ คำมันควันลาวนะครับนะควันลาวแต่ว่าคำนั้นควันแปลก สาวจินหลังจากลับสนิทกับควันลาว ควันว่าในความควันของเธอน่ะไปพบเห็นหญิงสาวเต้นรำอยู่บนตอไม้ โอ้นั้นเป็นตอไม้ที่ใหญ่การพิจารณาแล้วก็ใกล้ๆกับตอจำปาที่อยู่ใกล้ๆลำธารในข้างน้ำนั่นเลยก็มีหญิงสาวใส่ชุดขาวรำไม่รู้ทรงภาษาอะไรโนราก็ไม่จ่ายแต่ว่ารำ ก็เสียงเพลงที่ลดเล็ดออกมาจากเสียงร้องก็คือปีคว้าเอ่ยออกมาไร่รำ ร้องเพลงนั้นเลย รำอยู่นั่นรำอยู่นานหันซ้ายก็รำหันขวาก็รำอ่อนจอยิ้มแย้มแจ่มใสหันหน้าพานแวบมาที่ที่หนึ่งแวบมาที่ที่หนึ่งก็สาวจินในความขวัญว่าก็ยืนเล่อยู่เลยเด็กแรงรำสวยห้ามกันเล่ด้วยความติดใจ พอนานข้าวนานข้าวยิงจุดข้าวที่รำอยู่บนโตนั้นหันหน้ามาเต็มเต็มก็เห็นจากนาข้าวท่ารวยกลายเป็นนาข้องยิ่งคนแก่จาร่า นาย่อน ตาลึก ปากว่ำมามีควันจมูกยาวงอน ผมกลายเป็นผมขาวยาวสยายลงไปถึงหลังและก็สังเกตไล่เห็นว่าในเล็บมือนิ้วมือเล็บมือยาวๆออกมาพอหันมาเห็นปนันแทนที่ว่าจะเป็นลักษณะการรำก็ยกมือขึ้นมา ยกมือส่งมายังสาวจีน และถึงคล้ายๆกับว่า ลอยวูบเข้ามาใกล้ สาวจินในความควันตกใจวีดในความควันดังว้าย ก็สะดุ้งตื่น ไอ้สาวจอยลูกสาวก็ใส่แม่ใส่แม่แม่เป็นไรแม่ใส่แม่นั่นลูกสาวลงมานึกจิตแม่แม่สะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็เหือแตกปลักแหละถึงก็แรงไรไม่ออกลูกสาวถามก็ตอบอึกอักอักแม่ควันแม่ควันแม่ฟัน สักเดียวใจหนึ่งก็หายใจโคลงนั่งสักพักคือนั่งในความแต่ว่ามึนห้องในความควันแล้วยกขึ้นมานั่ง ประกอบกับตัวเองเลยวันโกนควันไว้เลยว่าอย่าให้มีอะไรผิด แต่สักเดียวก็ได้ยินเสียงเพลงนั้นและเพลงแต่ในควันนั่นแหละ ได้ยินเสียงเพลงแต่ในควันนั้น ผีคว้าเอ้ยออกมาอะไรรำนี่เพลงนี้แหละถึงก็สาวจินสงสัยว่าอิมันดังกองในหูในความควันหรือว่าเป็นความจริงซะเลยว่าปะนี่ก็เลยโตโตคล้ายมาแต่ริมฟ้า มองหลอดฟ้าออกไปตะนอก ซึ่งต่อจำปานั้นก็โยไม่ไกลจากน้ำตาใดแล้วมันโยคนละคว้างคล้องกันดอกแต่ว่าก็ไล่เห็นโยจากบนขนำนั้นจากบนน้ำมันการในความมืดสงสัยตาไปในความมืดแต่กลับเป็นเห็นแสงเรื่อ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 งแต่ตอนนั้นนะก็มีหญิงสาวเต้นยังเหมือนในความฝันเลยนะครับ สาวจินตะลึงทำอะไรไม่ถูกเพราะว่ามันคือความฝันจริงๆนะแต่ว่าเห็นนั้นเหมือนกันในความฝันเลยก็สักเดียวก็หันซ้ายหันขวาก็ทำเหมือนเดิมหันหน้ามาก็เป็นคนแก่ผมขาวตาโบตาลึกปากว่ำมีเสียงหัวเราะออกมาด้วย <laughs> แล้วก็พุ่งว้าวเข้ามาที่น้ำแค่มาที่สาวจินนี่เลยสาวจินตกใจวีดังว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยพี่หลอกพี่หลอกกันไปที่โลกโลกกะกอดต้องก้นแม่ไปไหนไม่ได้แต่นั่นก็กระร้องก้นโรคอีสาวจินก็เลือกลากเสื้อมดนะครับนะร้องไม่ได้ซับไม่ได้เสียงช่วยได้พาห่มกะกลุ่มกอดกันสองคนโลกกะตัวสั้นนอนร้องนอนรำนอนร้องกอดกันสองคนนั้นจะไปไหนก็ไม่ได้แล้วออกจากน้ำก็ไม่กล้า ด้วยความเหนื่อยหอบด้วยความอ่อนเพลียจากความกลัว ก็ลับไปไม่รู้ป่าดอยก็ตื่นขึ้นมารุ่งเช้าวันสายสาก็ยกขึ้นมาตัวสั่นเหือแตกก็เลย พอตื่นขึ้นมากะกอดกันสองคนแม่โลกโลกว่าพันปลือละแม่ลาวไว้โลกกว้างที่ก็แม่มละลำละละลาวไปออกบอกไม่ได้ความเป็นพันปลือก็เอามือลูบหัวพอเอามือลูบหัวนั่นแหละ ผมที่บนหัวของสาวจีนนั้นลุดติดมือมาเลย ผมเลิ้นเป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่มเลยกะสาวจีนว่า เราอยู่ไม่ได้เลยเลยลูกลบเลยอยู่ไม่ได้เลย เก็บสำรับเก็บของกลั่นเนื้อกลั่นตัวบอกไม่ถูกนี่คือคนไม่มีความสุขเลยกะจัดการรีบเร่งลบพอลบไปถึงที่บ้านที่กระทบที่เคยปักที่บ้านนู่นแล้วลบไปในหมู่บ้านเลยลบไปถึงกาไม่อาบน้ำอาบไรเลยด้วยความเรียกกันนอนนั่นก็คายนัดคายโลกไปซื้อยามาแต่ร้านแบตเตอเล็ตที่ขายยานั่นแหละนะซื้อยาคายซื้อยาแก้คายมากินกาไม่ซาจีหายไม่ซาจีปืนลูบวัวที่ใดผมก็ลุดสองวันสามวันกระยาดมาถามมาใส่ละเรื่องราวเป็นพันพลือละนี่ลุงพรมรู้แล้วไม่ มันก็ไม่บอกบอกอะไรไม่ออกแรงไม่ออกบอกไม่ได้แต่มันนี่อึดอัดในหัวใจไปแต่มัน ตกลงญาติก็ว่าอีปันตาเป็นปันนี่ต้องไปตามลุงพรหมเรื่องราวเป็นปันปลือมั่งกายายซาจินไปหาลุงพรหมลุงพรหมมาถึงถามอะไรเรื่องราวเป็นปันปลือมั่งมึงเล่ากูได้ไหม กะบัดหัวอย่างเดียวบอกไม่ได้เล่าไม่ได้เลยตกลงว่าลุงพรหมกับญาติมันกับปันนี่แล้วก็นั่นเดียวไปที่วัดไปตามหลวงพ่อให้หลวงพ่อนั่งสมาธิไอ้นั่งตั้งในแล้วเรื่องราวเป็นปันปลือเสร็จแล้วลุงพรหมกับญาติสาวจินก็ไปที่วัด ไปที่หลวงพ่อ ไปถึงนมัสการหลวงพ่อก็เล่าให้ควังเรื่องราวมันเป็นปันนั่นปันนี่ ลบมาถึงกำทำอะไรก็บอกไม่ได้ตัวสั่นข้างแข็งแรงไม่ออกให้กินยาก็ไม่หายนั่นผมล้นหมดแล้วหลวงพ่อเออ ถึงกับหลวงพ่อก็บอกว่าปันนี่แหละลูกปันนี่แหละโยม รับไปก่อนและคำนี้จ้านี่นั่งสมาธินั่งตั้งในเล่ที่ว่าเรื่องราวมันเป็นปันปลือก็หลังจากที่คุยเข้าใจกันเลยก็ลุงพรหมกับญาติซาจริงก็ลบ คำนั้นก็คำก็มาหลวงพ่ออาจารย์กันนั่งสมาธิทรงกระแสจิตเราว่าเราเราเราไว้แล้วว่านู้เอาทับหลวงนู้แหละ กระทรงกระแสจิตไปกับพบกับนู้และพูดพี่นางไม้จำปานู้ถามมาแล้วนี่เธอเนี่ยคือพูดพี่นางไม้จำปาไม้ก็นางไม้จำปาก็นางมัตรการหลวงพ่อว่า ฉันนี่แหละคือเจ้าที่ที่คอยดูแลอยู่ที่นี่หลวงพ่อถามเรื่องราวมันเป็นพันพลือ แต่สาวจินรับไปคายพุ่มเล่น นมัสการหลวงพ่ออาจารย์ อีฉันไม่พอใจแต่สาวจินมาอยู่และกัดปรับลึกตัวไม่เหมาะสมแอบไปส้มสู้กับชายโชในสถานที่ที่ฉันหัวงามฉันดูแลอยู่ ฉันก็เลยอยากกิลงโทษแต่ไม่ใช่ว่าที่เอาไว้ถึงเสียชีวิตแค่ให้ได้จิตสำนึกให้หลวงพ่อไปบอกเธอบอกญาติเธอก็ได้ว่าให้เธอ ไม่ต้องมาที่นี่แล้วและไปเทวัดทำบุญกรวดน้ำขอข้ามาแล้วก็ให้ทำคุณไถ่โทษ โดยการบวชชีรับใช้พุทธศาสนาอยู่ที่วัดสักสามเดือนมันอย่างน้อยถ้าไม่พนันเราไม่อาภัย ถึงพอบวชแล้วสิ่งอะไรที่เคยทำผิดไว้แล้วก็ให้สำนึกและก็อย่าทำโตไปหลังจากสามเดือนไปแล้วจีซึกหรือไม่ซึกก็นั้นสุดแล้วแต่ ให้ไปบอกปนันเลยเราจะให้อภัยถ้าไม่ทำปนันเราไม่อภัย เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นตั้งจริงไม่นักหนาแต่ว่ามันไม่เหมาะสมกับสถานที่ที่ว่าไปปรับลึกเราดูแลอยู่ตรงนั้นถึงไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องตรงนั้นเรากับไม่บายใจอยากกี่สั่งสอนให้ได้รับรู้รับทราบแต่มั่ง ว่าเป็นลูกผู้หญิงต้องรักนวลสงวนน้ำมั่งรักนวลสงวนตัวมั่ง อีฉันพูดมาตามนี้หวังว่าหลวงพ่อคงจะเข้าใจ หลวงพ่อพ่อหลวงเข้าใจแล้วอืมอาตมาเข้าใจแล้วโยมเออขนาดกับอาตมาแต่เก็บเรื่องราวนี้ไปบอกกันเลยนี่อาตมาลบได้เลยนะ นั่นแหละกับพี่นางจำปากาดนอบนอมสัมมาคารวะอะไรก็ให้ไป หลวงพ่ออาจารย์ก็ออกจากสมาธิออกจากฌานนั่นเลยก็มานั่งนึกเน่ง คือนั่งคิดเน่งนั้นนั้นคิดว่าจะพูดปลือให้ญาติเข้าใจให้ลุงพรมเข้าใจและก็ให้สาวจินได้เข้าใจตลอดถึงลูกสาวของสาวจินด้วย ก็คิดคำนวณแล้วในคืนนั้นได้ข้อสรุปแล้วก็จำวัด ก็พอรุ่งอีกวัน ไม่ได้เป็นวันพระหลวงพ่อออกบิณฑบาตตามปกติแล้วบิณฑบาตเสร็จก็ลบมาจันเจ้าเสร็จก็ลุงพรมกับญาติก็ไปสาวจินถึงไปถึงไปกันนมัสการหลวงพ่อตกลงเรื่องราวเป็นบรรพลือมั่งหลวงพ่อได้คำตอบแล้วไม่ข้าวจ้านปอบไม้ หลวงพ่อก็เล่าไปตามความเป็นจริงเลย ว่าไม่รู้ว่าไอ้สาวจินไปทำผิดไอ้ไรพี่นางไม้นางจำปานั้นไม่พอใจก็เลยทำโทษ แต่ว่าการทำโทษนี่ไม่ใช่ว่าทำโทษจะให้ถึงตายแล้วแต่ว่าอยากจะได้สำนึกวิธีแก้เขาบอกมาแล้วลุงพรหมว่าทำเรือหลวงพ่อ ญาติสาวจินถามว่าและทำเรือและตาล่วง กะหลวงพ่อบอกตามแต่พี่นางใหม่บอก หลังจากนั้นกะหลวงพ่อว่าปานนี้แหละเราอีตำน้ำบน ให้ไปฉโลมลูบหัวลูบหน้าลูบตาจะโลมล้างเนื้อล้างตัวและถึงก็บอกให้ควักเรื่องราวปานนี้และก็ให้ถือปฏิบัติตามแต่ว่า นางใหม่ได้บอกมาเพราะว่าถ้าไม่ปานนั้นนางใหม่ว่าไม่อาภัยก็กายผมนั้นอยู่นั่นแหละ ตกลงลุงพรมก็ให้ญาติสาวจินก็รับน้ำมนต์ไปเลยกับป้าลบไปป้าไปถึงก็ ตักดามนั้นให้ลูบหน้าโกนกันแรกบอกยกขึ้นนั่งมาเลยนี่ได้เรื่องราวได้เรื่องได้ราวมาเลยอีเหลาไว้กว้างอีเล็กให้ดูเรื่อง แต่นี่ก็หายเลยแต่คายนี้ถ้าว่ารับปากกัน แต่ถ้าไม่รับปากกันไม่แน่ใจตกลงก็เอาส่งน้ำให้เป็นหลางหน้าหลางไรเคี้ยขี้ตายขี้ได้เรียบร้อยเลยก็นั่งแต่ว่าหัวลานนั่นเลยเลย ลูบผมเลื่อนต้องสามวันหัวผมเลื่อนเม็ดนี่หัวลานไก่ยาเศร้าจินกันแรงให้ควังให้มึงอันนี้จินทำพนันเลยทำเหมือนแต่หลวงพ่อสั่งมานั้น ขอข้ามาไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกรวดน้ำให้กับนางจำปาเลยกะ ขอข้ามาเลยกะบวช บวชชี รับใจศาสนาอยู่สามเดือนมันอย่างน้อย กายสาวจินกับมันรู้แล้วว่ามันผิดจริงกันเลยไม่ปฏิเสธอะไรพอรับปากว่าได้เราอีทำพนันและตามที่เราขอทุกประการเรากลับขอกลับมาก็เอาไปด้วย กับพ่อเอาน้ำบนปลาพ่อรับปากพนันแล้วก็ความป่วยคลายก็หายไม่ปิดติงเลยนะครับความแต่ว่าคลายร้อนหัวจิตหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะนั้นหายหายเสร็จก็ได้ไปล้างหน้าล้างตาปักป้อนให้เนื้อได้เลยก็ไปอาบน้ำไม่ตัวบายตบหัวแจ๊ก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 แล้วเพราะว่าลานแล้วไม่ผมแล้วเย็นเลยว่าที่นั่นเสร็จจากกันกับพ่อรุงเจ้าก็หุงข้าวตั้มกับตาแต่ยั่งเลยบ่ไม่ไรก็ได้เคยมันต้องตามน้อยก็ตอดเคยปากข้าวไปถวายหลวงพ่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับปูดพี่นางใหม่จำปา กราบขอขมาระลึกนึกถึงและก็ตรวจน้ำ เสร็จแล้วก็ให้หลวงพ่อเลยว่าวันไหนว่าที่ว่างจะทำพิธีบวชชี หลวงพ่อว่าบวชชีนะไม่ยากเลยแหละโยมโยมนั้นคือไม่ต้องปลงผมไม่ต้องโกนผมแล้วหรอไม่มีผมแล้ว ก็ใส่ชุดขาวห่มขาวแล้วมาภาวนาตัวอะไรก็ขอศีลถือศีลแปด ถือศีลแปดให้เคร่งครัด ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎระเบียบและพูดผีนางมาจำปาว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะมาข่าวควันบอกเองว่าให้ทำปันหรือมั่งมันบอกปานนั้นก็หลวงพ่ออาจารย์บอกเสร็จแล้วก็ ก็หลวงพ่อว่าปานนี้นะ ต่อรือจัดการบวชให้เรียบร้อย วันนี้รับไปก็อาบน้ำทำเหนื่อยทำตัวตะปลวกก็ห้าเสื้อห้าปลาก็ต่อรือก็มาจัดการบวชซะ เจ้าจินกระรับปากรับคำกราบขอขมาอะไรก็ล่าลับบาน ลับไปคำนั้นก็นอนรับบายดีไม่มีอาการอะไรไม่มีอะไรผิดปกติเลยแต่เป็นไปแต่ แค่คำพูดล่มปากไอเสียงที่กล่าวถึงกันแล้วก็ไปตามตามที่ร้องขอก็ ลบมากับอาการปกติ ก็เวลาป้านไปจัดเตรียมสำรับเตรียมปลาข้าวปลาอะไรแล้วก็พอถึงวันที่บวชก็ไปทำพิธีโคศีลรักษาศีลแล้วก็ไปปั๊มหนักอยู่ที่กระต๊อบข้างวัดก็มีเลยพอทำกุฏิชีไว้ให้เลยที่ข้างวัดก็มีสวนผักมี เตปักมีกระต๊อบและโกนู้นก็มียายจี้อยู่แต่ตอนนี้ยายจี้หาไม่ได้เลยกะ กุฏิยายจี้ก็ว่างอยู่เลย ถึงตกลงก็ได้ชี้จินนี่เลยไปอยู่ ก็เพราะว่าชี้จินบวชแล้วถึงลูกสาวจอยอยู่ที่บ้านก็ไม่อันอยู่กับหลวงพ่อว่ากับคนนี้แหละมานอนที่กุฏิเลยไม่นอนกับจี้อยู่กับจี้นี่แหละช่วยกันดูแลพักช่วยกันหุงอาอาหารไหว้ปลากับข้าวสารก็เอาไปหุงแล้วก็ตั้มกับตาเตียง ตั้มน้ำพริกน้ำจุบผักจิ้มผักจุ่มโปลกกะ แล้วก็ลูกสาวจอยก็กินข้าวก็อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนแหละ หลังจากนั้นเป็นต้นมากัจี้จินก็ปฏิบัติด้วยความเคร่งครัดนะครับนะเพราะว่าสำนึกได้เลยว่าเอ๊ะโดยความผิดของตัวเองนี่นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ตั้งหน้าปฏิบัติตั้งหน้ารับกรรมที่เคยทำไว้ก็ ไหว้พระรับศีลทำวัดเจ้าทำวัดเย็นปลอมกับหลวงพ่อและหลวงพ่ออยู่ที่หน้าพระประธานกับจี้กันทางวัดตะลางนี่ก็ปฏิบัติธรรมทำวัดเจ้าวัดเย็นเวลาล่วงเลยไปเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็โดยแต่ไม่นึกไม่คิดอะไรจี้กับพ่อปฏิบัติดีก็ถึงกันรับดีไม่นึกไม่ควันอะไรแต่ว่าคำนั้นพอรับลงกับฟันควันว่าสาวชุดขาวนั่นเลยพอหันไปเห็นสาวชุดขาวก็ตกใจลาวเลยจี้ในควันนั้น อ่ะมันคือลาวนะควันในในควันนั้นยิงชุดขาวถึงมาหันมายิ้มบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เรามาให้อภัยเจ้าแล้วเพราะว่าพูดปนั้นก็จี้จินก็หายตกใจแล้วนะก็ยกมือไหว้พูดพี่นางใหม่ว่าไม่ต้องไหว้เราแล้วแหละคุยกันตามสบายสบายนี่เจ้าปฏิบัติได้มาเดือนหนึ่งแล้วกำหนดไว้ว่าสามเดือนนะให้จำไว้ อันนี้เราให้อภัยแล้วถึงสองเดือนข้างหน้านี้ก็ให้เจ้าปฏิบัติได้ครบแต่ถึงเจ้าจีซึกหรือว่าเจ้าจะโยโตนั้นเป็นเรื่องของเจ้าแต่ว่าสำหรับแต่ว่าการกระทำความผิดนั้นนะ เราให้อโหสิกรรมเราให้อภัยกับเจ้าเลย ถึงเจ้าก็ให้อภัยกับเราด้วยนะ การที่เราตั้มปนันเนี่ยเพราะเราต้องการตักเตือนสั่งสอนให้เจ้าได้รู้ว่าลูกผู้หญิง ต้องปฏิบัติตัวให้เหมาะสม เธอมีลูกสาวเธอต้องปฏิบัติตัวให้เหมาะสมให้ลูกสาวนับถือนั้นถ้าว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ลูกสาวเธอรู้ล่ะ เธอจะคิดปันพลือลูกจะคิดแบบไหน และถึงนี้เราสอดส่องมาตลอดหลังจากที่เจ้าบวชก็เจ้าไม่ได้ยุ่งเจ้าไม่ได้เคลียร์กับใครก็ถือว่าปฏิบัติได้ดีแล้ว ถึงต่อไปในภายภาคหน้านะตาจิมี่ใครเป็นเจ้าชีวิตก็ตัดสินใจให้แน่วแน่และก็ทำให้ถูกต้องตามพิธีการอย่าไปแอบทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร อย่าว่าแต่เจ้าจะเป็นมนุษย์เราจะเป็นภูตผีก็ถ้าทำผิดก็ต้องถูกทำโทษเหมือนกัน ทุกสรรพสิ่งนี้มันมีกฎเกณฑ์มันมีข้อกำหนด บางสิ่งก็อายุยืนยาวบางสิ่งก็อายุสั้นต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของแต่ละสรรพสิ่งทางนั้นทางนี้ มนุษย์สำนึกสำเนียกก็เสมอเสมอถึงผู้มีพระคุณ ศีลห้าเป็นสิ่งสำคัญให้ถือปฏิบัติให้ได้ สิ่งนี้เป็นชี้เนี่ยต้องศีลแปดต้องเคร่งครัด เมื่อใดเตนึกได้ทำใจได้ปล่อยวางได้ เจ้าก็จะมีความสุข เมื่อพูดคุยกันเป็นตีพอใจแล้วก็ยิงจุดขาวที่สมมุติว่าคือนางภูตผีนางไม้จำปานะ ก็ยิ้มด้วยความนิ่มนวลเลยก็จากไป หันหลังเดินจากไปโดยไม่ทันได้หลับตาที่ก็หายไปตามสายลม หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ชี้จินก็ปฏิบัติตัวปลูกผักดูแล อาหารการกินทำอาหารเลี้ยงปลาอยู่ ไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง อบรมลูกสาวให้เป็นคนดีลูกสาวก็ใหญ่เติบโตขึ้นมากับดำเนินไปตามตามน้องคลองธรรมของวิถีของมนุษย์นะครับ สุดท้ายก็สาวจินก็ไม่สึก ลูกสาวก็มาถึงเวลาอันสมควรก็ออกเรือน แต่ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามกรอบ ตามวิถี ตามความที่น่าจะเป็น ของสังคมมนุษย์ สุดท้ายก็จะสุขจะทุกข์ก็แล้วแต่ปฏิบัตินะครับ